กราบสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องตำบลบ้านกลางตีฮักและเคารพทุกท่าน วันนี้เสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางได้มาส่งกระจายเสียงในเจ้าวันพุธที่ห้าเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ตรงกับขึ้นสามค่ำเดือนสี่เหนือนะเจ้า วันนี้เราก็ยังคงมีข่าวสารมาอู้จากันทั้งจากของเทศบาลตำบลบ้านกลางและข่าวสารจากหน่วยงานราชการอื่นกันเหมือนเช่นเคยนะเจ้าสำหรับข่าวแรกในวันนี้เป็นปฏิทินกิจกรรมในรอบสัปดาห์ของเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า ในวันที่หกมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะเจ้า ท่านนายกประชุมหัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ อปท กำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณห้องประชุมศาลาประชาคมของเทศบาลตำบลบ้านกลางและในวันที่เจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที จะเป็นการประชุมเพื่อปรึกษาหารือของกองสาธารณสุขและก็สิ่งแวดล้อมนะเจ้า ในเรื่องของการบริหารจัดการขยะมูลฝอยในเขตพื้นที่ตำบลบ้านกลาง บริเวณห้องประชุมศาลาประชาคมของเทศบาลตำบลบ้านกลาง มาฟังแหมข่าวหนึ่งกันพ่องนะเจ้าเป็นข่าวแนวนโยบายด้านการให้บริการพี่น้องประชาชนของท่านนายกสอนอินแก้วนะเจ้า ได้มีการมอบแนวนโยบายด้านการให้บริการพี่น้องประชาชน โดยนำเอาเทคโนโลยีดิจิตอลมาปรับใช้กับการปฏิบัติราชการ เพื่อให้บริการแก่พี่น้องประชาชน การปรับเปลี่ยนระบบการชำระค่าธรรมเนียมขยะ และการจัดเก็บขยะนะเจ้าอำนวยความสะดวกแล้วก็เป็นการลดขั้นตอนการปฏิบัติงาน ทั้งนี้ทางเทศบาลตำบลบ้านกลางได้มีการร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือตามโครงการขับเคลื่อนการพัฒนาท้องถิ่นดิจิตอลระหว่างเทศบาลตำบลบ้านกลางกับสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิตอลหรือว่าสพรนะเจ้า โดยสพรได้มีการสนับสนุนโปรแกรมบริหารจัดการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน ห้า ระบบได้แก่นะเจ้าระบบบริหารจัดการจุดเดียวเบสเซตหรือว่า One Stop Service ระบบงานบริหารเป็นงานสารบัญอิเล็กทรอนิกส์นะเจ้า ระบบขออนุญาตก่อสร้างออนไลน์ ระบบหนังสือรับรองการแจ้งสถานที่จำหน่ายอาหาร หรือสถานที่สะสมอาหารออนไลน์ และระบบชำระค่าธรรมเนียมขยะออนไลน์นะเจ้า เพื่อให้ทางเทศบาลตำบลบ้านกลางได้มีการเพิ่มช่องทางการให้บริการพี่น้องประชาชนเพื่อเกิดความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ตอบสนองความต้องการให้กับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลบ้านกลางนะเจ้า ซึ่งในเรื่องของการปรับเปลี่ยนระบบการชำระค่าธรรมเนียมขยะนะเจ้า เนื่องจากในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางเทศบาลตำบลบ้านกลาง ได้มีการปรับปรุงระบบการจัดเก็บค่าธรรมเนียมขยะ ยกเลิกการส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปจัดเก็บ แต่ปรับเปลี่ยนเป็นการชำระค่าธรรมเนียมขยะผ่านระบบออนไลน์นะเจ้า ทั้งประเภทของครัวเรือน ประเภทกิจการ ซึ่งสามารถอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน บ่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะเจ้า ก็สามารถชำระได้อย่างสะดวก สามารถชำระได้ทุกที่ทุกเวลา บ่ต้องมาติดต่อชำระโดยตรงที่เทศบาลก็ได้นะเจ้า ซึ่งก็ถือว่าสะดวกง่ายรวดเร็วมากยิ่งขึ้น สามารถทำรายการผ่านโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ชำระเงินผ่านแอปธนาคาร ซึ่งมีความถูกต้องแม่นยำ สุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้นะเจ้า ท่านสามารถสแกนผ่าน คิว อาร์ Code เข้าสู่ระบบชำระค่าธรรมเนียมขยะของเทศบาลได้ทันที ส่วนการจัดเก็บขยะได้มีการปรับเปลี่ยนจากเดิม ซึ่งทางเทศบาลตำบลบ้านกลางขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องประชาชน นำขยะใส่ถุงดำก่อนทิ้งนะเจ้า ซึ่งถุงขยะเราจะมีตราสัญลักษณ์ของอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกตำบลบ้านกลาง เพื่อความสะดวกในเรื่องของการจัดเก็บ ถูกหลักอนามัย การลดขยะต้นทางนะเจ้า ทั้งนี้ถุงขยะสีดำที่มีตราสัญลักษณ์อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกตำบลบ้านกลาง จะมีการบริการโดยกลุ่มอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ของแต่ละหมู่บ้านทั้ง สิบสอง หมู่บ้านในเขตพื้นที่ตำบลบ้านกลางนะเจ้า อย่างไรก็ตามทางเทศบาลตำบลบ้านกลาง จะมีการลงพื้นที่ให้บริการพี่น้องประชาชน การชี้แจงการปรับปรุงระบบบริการแบบใหม่นะเจ้า ทั้งการให้บริการแบบ One Stop Service การบริการออนไลน์ รวมจนถึงรายละเอียดในเรื่องของการปรับปรุงระบบการจัดเก็บขยะ การปรับปรุงค่าธรรมเนียมขยะ ในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนกำหนดการของแต่ละหมู่บ้านจะมีการแจ้งให้ทราบแหมเตือนหนึ่งนะเจ้า แต่ในช่วงนี้เรายังคงจัดเก็บขยะในรูปแบบเดิมไปก่อน จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง และหลังจากที่มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงแล้ว เราจะมีการแจ้งประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบแหมเตือนหนึ่งนะเจ้า มาฟังประกาศจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำพูน เรื่องขอความร่วมมือผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรี ปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ภายหลังช่วงเทศกาลปีใหม่ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในหลายพื้นที่นะเจ้า โดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ตีพบการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน มากกว่าร้อยละแปดสิบ ส่งผลให้มีผู้ป่วยและผู้ป่วยเสี่ยงและผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจำนวนนัก ประกอบกับในช่วงหยุดยาวก็คือในช่วงของเทศกาลปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการเดินทางท่องเที่ยว การกลับภูมิลำเนาของพี่น้องประชาชนจำนวนนัก ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะเจ้า โดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอนที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดลำพูนเฮา ดังนั้นเพื่อให้เป็นการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตั้งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำพูน ขอความร่วมมือผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรี ที่จะต้องเข้าปฏิบัติงานในหน่วยงาน ในสถานประกอบการ หรือว่าสถานประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดลำพูน ดำเนินการตรวจคัดกรองการติดเชื้อโดยชุดตรวจ แอนติเจนเทสคิท หรือว่า เอ ที เค ด้วยตัวเอง ก่อนที่จะเข้าปฏิบัติงานนะเจ้า แล้วก็ขอความร่วมมือหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าของกิจการหรือผู้ประกอบการภาคเอกชน ทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดลำพูน คือพิจารณาดำเนินการมาตรการทำงานของเจ้าหน้าที่นอกสถานที่ตั้งหน่วยงานนะเจ้าหรือว่าการ work from home เป็นระยะเวลาอย่างน้อย เจ็ด วันนะเจ้า หรือว่าตามความเหมาะสม เพื่อให้เป็นการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโรคในภาคหลังช่วงเทศกาลปีใหม่นะเจ้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นไปตามข้อกำหนด ออกตามความมาตราเก้าแห่งพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่ สี่สิบ ลงวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศณวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสันติวงศ์ฟั่น รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำพูน ปฏิบัติราชการแทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำพูน มาฟังประกาศแห่งฉบับหนึ่งนะเจ้าจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำพูน เรื่องบัญชีรายชื่อจังหวัดที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน ตามที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดลำพูนได้มีคำสั่งตี หนึ่งหนึ่งเก้าทับสองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องของมาตรการเร่งด่วนในการเฝ้าระวัง และก็ควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำหรับผู้ที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดลำพูน โดยกำหนดคือผู้ที่เดินทางมาจากหรือกลับจากกรุงเทพมหานคร จังหวัดกระบี่ จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดปัตตานี จังหวัดภูเก็ต จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดยโสธร จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดเลย จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอุดรธานี และจังหวัดอื่นตามประกาศของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำพูน ในเรื่องของบัญชีรายชื่อจังหวัดที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน เข้ารับการตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ โรงพยาบาลประจำจังหวัด โรงพยาบาลประจำอำเภอ หรือว่าสถานที่อื่นใดตามที่ราชการได้มีการกำหนดเอาไว้ ตามกำหนดนัดหมายที่ได้มีการรับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ หรือเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อในพื้นที่นั่น เนื่องจากในสถานการณ์ปัจจุบันก็ยังมีรายชื่อของจังหวัดที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน เพิ่มขึ้นนะเจ้า ซึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำพูนจึงมีการประกาศรายชื่อจังหวัดที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนเพิ่มเติมดังต่อไปนี้ หนึ่ง จังหวัดเพชรบุรี สอง จังหวัดเพชรบูรณ์ สาม จังหวัดสุพรรณบุรี สี่ จังหวัดนครพนม และ ห้า จังหวัดชลบุรี ประกาศณวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสันติวงศ์ฟั่นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำพูน ปฏิบัติราชการแทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำพูนนะเจ้า เจ้าและสำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้นะเจ้าก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์งานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เทศบาลตำบลบ้านกลางขอเชิญชวนน้องๆหนูๆผู้ปกครองแล้วก็ผู้ที่สนใจ ร่วมชมแล้วก็ร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติตำบลบ้านกลางในรูปแบบออนไลน์นะเจ้า ตีอยู่บ้านหรือว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถร่วมรายการได้รับของรางวัลมากมายแล้วก็ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ท่านสามารถรับชมผ่านไลฟ์สด ผ่าน เฟซบุ๊ก ไลฟ์ตีแฟนเพจของรายการ BK News ในวันเสาร์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป พบกับกิจกรรมในงานนะเจ้าได้แก่พิธีมอบประกาศกิตติคุณเชิดชูเด็กดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้ การแข่งขันวาดภาพระบายสีและปั้นดินน้ำมันของน้องๆในระดับชั้นอนุบาล การแสดงความสามารถของน้องๆของน้องๆนักเรียนโรงเรียนในพื้นที่ตำบลบ้านกลาง การไลฟ์สดตอบคำถามชิงของรางวัลแล้วก็ของรางวัลต่างๆมากมายนะเจ้า ท่านสามารถติดตามไฮไลท์ของงานโดยฮื้อผู้เข้าชมไลฟ์สดทุกคนได้ร่วมลุ้นทายตัวเลขนำโชครางวัลใหญ่ท้ายรายการตยนะเจ้า ก็ขอเชิญชวนน้องๆหนูๆผู้ปกครองแล้วก็ผู้ที่สนใจนะเจ้าร่วมชม ร่วมกิจกรรมในวันเสาร์ที่ แปด มกราคม ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ร่วมงานวันเด็กบ้านกลางแบบไลฟ์สด ได้ตีแฟนเพจ Facebook รายการ BK News นะเจ้า เจ้าสำหรับวันนี้เวลาเสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้หมดลงแล้ว ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟัง วันนี้ข้าเจ้านางสาวพิมพิสาทาเศร้าผู้ประกาศก็ต้องขอลาไปก่อน ปะกันได้ใหม่ในวันพุธนะเจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า